สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับครูน้ำและครูฟางอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันในหน่วยข้าว เรื่องประโยชน์ของข้าวค่ะ เราจะมาดูกันว่าประโยชน์ของข้าวนอกจากกินแล้วอิ่มท้องเนี่ย มันมีประโยชน์อะไรอีกบ้างนะ งั้นคุณครูว่าเราไปเรียนรู้เรื่องประโยชน์ของข้าวกันก่อนดีกว่าค่ะ แต่ก่อนจะไปเรียนรู้เรื่องประโยชน์ของข้าวนั้น คุณครูมีเพลงมาให้เด็กๆร้องกันก่อนจ้า
เพลง มากินข้าวสิ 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 กับดีดี กับดีดี มีทั้งแกงและต้มยำ มีทั้งแกงและต้มยำ อำอำอำ อำอำอำ มากินข้าวสิ มากินข้าวสิ กับดีดี กับดีดี มีทั้งแกงและต้มยำ มีทั้งแกงและต้มยำ อำอำอำ อำอำอำ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ร้องตามกันได้ไหมเอ่ย ค่อยๆฝึกร้องบ่อยๆ ก็จะร้องได้เองนะคะ เด็กๆพอจะรู้ไหมคะ ว่าข้าวที่เรากินเข้าไปในแต่ละวัน มีประโยชน์อย่างไรบ้าง เอ๊ะ มีประโยชน์อย่างไรบ้างนะ ถ้าเด็กๆยังนึกไม่ออกไม่เป็นไรนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆเรียนรู้ในเรื่องประโยชน์ของข้าวกันค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ สำหรับวันนี้พี่มะตูมกับพี่ส้มโอจะพาน้องๆมาเรียนรู้เรื่องข้าว น้องๆพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ข้าวเป็นอาหารที่ให้พลังงานกับร่างกาย เมื่อเรารับประทานข้าวจะทำให้มีเรี่ยวแรง มีกำลังในการทำงาน การเดิน การวิ่ง และทำกิจกรรมอื่นๆ นอกจากนั้น ข้าวยังช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของกระดูกและฟัน เมื่อเรารับประทานข้าวจะช่วยให้เรามีร่างกายเจริญเติบโตตามวัย แต่หากน้องๆคนไหนไม่รับประทานข้าว ก็จะทำให้ร่างกายผ่ายผอม อ่อนเพลีย ไม่มีแรง เจ็บป่วย เช่น ปวดท้อง เป็นโรคกระเพาะ และข้าวยังมีวิตามินที่สำคัญอีกหลายชนิด เมื่อเรารับประทานข้าวจึงช่วยป้องกันโรคต่างๆ เช่น โรคอ่อนเพลีย เบื่ออาหาร โรคเหน็บชา โรคปากนกกระจอก โรคแผลที่มุมปาก โรคตาสู้แสงไม่ได้ โรคโลหิตจาง และโรคอื่นๆอีกหลายโรคนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับการเรียนรู้เรื่องประโยชน์ของข้าว สนุกกันไหมเอ่ย ในวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมสนุกๆ มาให้เด็กๆได้ลองเล่นกันด้วยนะคะ
กิจกรรม ตามหาฉันที ฉันคือคนที่ปลูกข้าว มีภาพมาให้เด็กๆเลือกทั้งหมด สามหมายเลขเลยค่ะ ได้แก่หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง และหมายเลขสามค่ะ เด็กๆคิดว่าภาพหมายเลขไหนคือคนที่ปลูกข้าวกันคะคำตอบก็คือ ภาพหมายเลขสองค่ะ ชาวนาเป็นคนปลูกข้าวมาให้เราทานนั่นเองค่ะ มีเด็กๆคนไหนตอบถูกบ้างนะ ฉันคืออาหารที่มีเม็ดสีขาว เรียงตัวสวยงาม มีภาพมาให้เด็กๆเลือกจำนวนสามหมายเลขเช่นเคยค่ะ เด็กๆคิดว่าภาพไหนคือภาพที่มีอาหารเม็ดสีขาวเรียงตัวสวยงามคะ?